เมียโต้เดือด เหตุสามีถูกโยงข่าวดาราต่อหลอกเงินผู้หญิง จากกรณีกระแสข่าวร้อนแรงสนั่นวงการ เหตุจากเพจเจ๊มอย108 V1 ออกโรงแฉอดีตดาราปัดทินเดอร์จีบสาว สุดท้ายหลอกเงิน ซ้ำยังคบซ้อน แถมเคยทำแบบนี้มาด้วย ซึ่งมีลูกเพจหลายคนที่มาคอมเมนต์เหมือนรู้ว่าคือใคร โดยให้อักษรย่อเป็นดาราต่อ ล่าสุดหญิงออน ดวงพร ไชยารุ่งยศ ภรรยาของดาราหนุ่มตั้ม วิชญะ จารุจินดา ซึ่งอยู่ดีๆ ก็ซวยถูกโยงในข่าวดังกล่าวออกมาโพสต์ข้อความเดือดโต้แทนสามีระบุว่ามัวมากอักษรย่อต่อที่เป็นข่าวหลอกเงินผอยอไม่ใช่พี่ตั้มนะคะ ก็จะฟ้องให้หมด ใครมาพิมพ์ชื่อสามีก็แล้วข่าวก่อนหน้านี้ก็เหมือนกัน อย่ามาปัญญาอ่อน หาว่าก่อคบซ้อนไปแย่งเข้ามา มึงนี่รู้กันดีจัง เห็นกูเงียบๆไม่ว่าอะไร ไปพูดเม้นกันสนุกปาก เดี๋ยวก็ฟ้องให้หมด ต่อมีคนเดียวในประเทศไทยหรือไงปัญญาอ่อนนะ คนเม้นเนี่ยมาหาว่าเป็นพี่ตั้มได้ยังไง แล้วที่เม้นกันทำให้เกิดการเข้าใจผิดว่าพี่ตั้มมีแต่เรื่องเสียๆที่ไม่เคยออกมาพูดหรือแถลงข่าว เพราะว่าทุกเรื่องที่ผ่านมามันไม่เคยมีอะไรเป็นเรื่องจริงเลย เราสองคนเห็นเป็นเรื่องตลกทั้งนั้น เลยไม่อยากจะพูดถึง #มีบางคนชอบเกาะกระแสด้านตั้ม วิชญะอัปเดต status ใน Facebook ว่าไม่เคยเล่นแอปชมพูไม่เคยทักไปยืมเงินใคร